ครับงานหน้าจอแท แอล ซี ดี Samsung Galaxy เอ หนึ่งสอง ส่งมาทางเรือดำน้ำผ่านในหัวฐานนกง้างครับตัวนี้ ครับ ของงานอบตกีครับผมรออยู่ เลยตรวจสอบดูเลย ตรวจสอบดูเลยนะ
ยังว่า
หน้าจอ
อืม
อะไรวะ Samsung เอ หนึ่งสอง
เดี๋ยวเอาไปบ้านนั้นออกบ้าง
วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่มันชาติไอ้
ก็มันยังเหลืออยู่วะ หน้าจอเบี้ยง
มันเป็นบางที่อยู่
ครับโทรศัพท์คงปีเกอบตอันนี้เอหนึ่งสองเผือนปีซ่าผมบริษัทที่บุรุม ผมต้องทำให้แกแล้วประเด็น <laughs> เดี๋ยว ไม่รู้ทำได้แล้วเปล่า งัดยากับงานตัวนี้ต้องเอาไอ้ มีดในครัวไหมยืมมาก่อนยกไปก่อนเดี๋ยวแม่รู้แล้วเสร็จแล้วครับ ประกอบเข้าเรียบร้อยแล้ว Samsung Galaxy เอ หนึ่งสองคงอบตเก๋เพื่อนปีเศร้าบริษัทที่บุรุมครับ <laughs> ถึงทีนี้กาวยังไม่แห้งที่ผมจะบอกวิธีง่ายๆในการลบ กาวครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับเอาอันนี้ใส่ไว้ ตั้งไป อายุนัดจะว่าตั้งไว้ ถึงตั้งประมาณสักรู้สึกว่า ยี่สิบเก้าหวีก็ได้ครับ ครับตัวนี้จะใช้ดีเวลาให้กาวแห้งครับ ผมซื้อกินประจำครับ